ก็ ในช่วงลำเพลินนะครับเมดเล่ลำเพลินตลับเพชรนะครับก่อนลำเก่าของ พินภาพองพันธ์แดงพรทิตาแล้วก็ ธินครพรยินนะฮะน้องบีปารวีเมื่อคืนนี้ค่ะชั่วนะครับแล้วก็ออกมาสวยงามแล้วก็ซื้อไผ่เลยแบบสคริปต์ที่แบบแทรกเข้ามานั่นก็คือ สามชาหมอลำสามชาผ้ามวลนะครับเดี๋ยวค่อยติดตาม ที่แอปแดงก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวห้องกระสีเอาลงเลยมอง นะครับแล้วก็วันนี้อยากให้ทุกท่านมาก่อนนะครับคืนนี้อยู่ที่ ตองอูคาเฟ่นะครับเป็นคาเฟ่ที่แบบ บรรยากาศดีแห้งครับ พัฒนานิคมเนี่ยก็อยู่ในเขตของเขาเรียกว่าอยู่ในเขตของเขาใหญ่ไหมครับอยู่ในเขตของเขาใหญ่บ่ คือบรรยากาศเป็นภูเขาเนินแล้วก็อากาศดีครับ มีเห็ดปลาข้าวโพดประมาณนี้ฮะสวยงามมาก แค่หน่อยมาลองเพลงงานโอท็อปพยักอ๋อครับผมสายทานออน สายทานเมื่อคืนนี้ ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยครับสายทานคนบันไพนะครับ น้องสายทานนะครับ จริงๆคือศักยภาพเขา สามารถเป็นพระเอกหรือเป็นดาวได้เลยแต่ว่าโดยความมาปีแรกเนาะเราก็อยากเห็นหลายๆอย่างหลายๆความสามารถก็เลย น้องสายท่านนี่ก็ต้องเป็นแดนเซอร์แล้วก็ต้องเต้นก่อนนะครับแล้วก็แต่น้องก็ถือว่าแบบ มีความรับผิดชอบด้วยครับเป็นคนที่อยู่เดี๋ยวรีวิวของนายสายท่านก่อนเนาะเพิ่นอาจารย์นักดนตรีเนี่ยเอาแม่สมัครนะครับพามาสมัครโดยมือคีย์บอร์ดเพิ่นสนิทกันเพิ่นรู้จักกันมาก่อนนะครับก็รับมาช่วงนั้นก็ มาสมัครแล้วก็รับเลยแล้วก็มาซ้อมเลยนะครับผมก็เลยมาประกาศแบบปีนี้เต้นซอยพ่อได้บ่เป็นหางเครื่องพร้อมแต่ว่าฟังเสียงเราก็คือเราก็ชั่วนั่นแหละ ฟังเสียงก็คือเป็นแบบ ก็คือกะ น่าสิมีประสบการณ์มาแล้วนะครับแล้วทีนี้ก็เลยเต้นก็ร้องเบิ่งว่า เขาก็หน้าตาก็ถือว่าเป็นคนหน้าตาดีเนาะแล้วก็วัยนี้กำลังแบบเฮ็ดเกี่ยวกับอาชีพนี้ก็กำลังสิลุง หน่วยการคดีแล้วที่นี่ผมก็เลย ให้เป็นแดนเซอร์นะครับแล้วก็ให้ร้องเพลงกับร้องร่วมกับคนอื่นก่อนนะครับแต่ผมก็ไม่เห็นแววในช่วงลำเรื่องต่อก่อนนี่เพิ่นบ่เคยตกฉากเลย เพิ่นบ่เคยตกฉากแล้วเพิ่นก็สิอยู่แต่เพิ่นนะครับอยู่ในกลุ่มของเซตนั่นก็สิมี4 5 6คนเขาก็อยู่นำกัน นะครับ ศิลดาศรียางนอกสวัสดีครับ เพิ่นก็สิอยู่นำกันในเขาสิเอิ้นว่าแก๊งชายแท้เนาะแก๊งนั่นนะครับของท้าวสายท่านนี่เพิ่นก็ บ่เคยตกฉากแล้วก็อยู่มอๆแม่ๆแล้วก็เฮ็ดงานดีนะครับ ก็เห็นเสียงเห็นพลังเสียงกลางคืนยังสิกะห่าวเป็นบุคลิกแบบว่าร้องเพลงสามช่า แล้วก็ฮ้องเพลงแบบว่าในแนวแบบห่าวๆจังซี่นะครับเป็น feel แบบ ไส้แท้นั่นแหละประมาณนั้นคันแม่นเล่นหมอลำก็ต้องเล่นเป็นลักษณะของโตโกงนะครับ character ของเพิ่น ผมก็เลยเมื่อคืนนี้ก็เลยแจ้งเกิดให้ครับสคริปต์สามช่าพาม่วนกับเขาทั้งเพิ่นเลย กับนี่น้องโมทธนเดชนะครับห้องหนุ่มโรงไม้เพิ่นก็ลองม่วนอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็ลองมาเป็นปีแล้วล่ะแต่ว่าเอามาเรียบเรียงสคริปต์ใหม่ใส่ดนตรีใส่เครื่องเป่าใหม่นะครับ หนุ่มโรงไม้แล้วก็พี่แดงใจดำของคุณเล็กนิลวัฒน์นะครับพี่เล็กนี่ก็สไตล์เป็นเสียงห่าว สเตพี่เล็กนิลวัฒน์เนี่ยเราเป็นคนที่เป็นสาย entertain เป็นสาย entertain นะครับท้าวสายท่านนี่ครับนาสิมาสายเดียวกันนะครับส่วนน้องโมดธนเดชเราก็ลองได้ทุกแนวแนวหวานก็ได้แนวห่าวก็ได้แต่ว่าหน้าตาเราเนี่ย ของน้องโมดเนี่ยเราสิเป็นคนสายตาเนี่ย สิบ่เป็นคนสายตาอ่อนหวานเลย ก็เลย คนสิคิดว่าเราเป็นคนแบบนิ่มๆติ้มๆจังสันต้องเป็นพระเอก ผมเคยสังเกตน้องโมเนี่ยระหว่างการเป็นพระเอกกับการเป็นโตโกงเนี่ย เป็นโตโกงแล้วสิแพ้วพ้าวกว่า แล้วเบิ่งบ่อึดอัด นะฮะ เบิ่งเพราะว่าแววตาเราสิเป็นคนสิสายตา ค่อนข้างที่สิแข็งจักหน่อย นะครับก็เลยมือขึ้นนี่เลยจัดเซตนี่ใส่กันแล้วก็น้องคะนิ่ง สาย entertain ทั้งน้องโมดน้องคะนิ่งนะครับเล็กนิลวันแล้วก็สายท่านมาใส่กันจัดเป็น หมอลำสามฉาผ้ามวลมื้อนี้ก็สิมีอีกครับ มื้อนี้ก็สิมีอีก นะครับ เดี๋ยวไปกรุงเทพก็สิเอาสคริปต์นี่ล่ะ ศิลดา งานหลายวอ แล้วก็น้องแบงค์น้องตั้มสุภชัยนะครับมื้อคืนนี่ของเพิ่นก็เป็นสาวไม่ห่างแก ร่วมควมหาวแมนครับ ครับขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะครับที่สนับสนุนเบิงในกลุ่มไลฟ์สด เมื่อคืนนี่ก็3,300 ท่านนะครับที่สนับสนุนเข้ากลุ่ม ยังบ่ถิ่มบ่ปะ